สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหญิงนะคะจาก The Connecting Dot ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของ Infographic Chart ใน PowerPoint นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแชร์เทคนิคที่ทำจากกราฟที่เป็นแท่งนะคะ เป็น Bar Chart นะ รูปแบบของกราฟที่เราจะทำวันนี้ก็คือ มันก็จะเป็นการ record เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับกราฟที่แล้วนะ ที่เราทำจากกราฟเส้นนะคะ ก็จะเป็นการ record จำนวน confirm case COVID เนาะ by country นะคะตัวนี้หญิงจะเพิ่มธงชาติเข้าไปด้วยเพื่อให้มันเห็นชัดๆไปเลยว่าประเทศไหนขึ้นลงยังไงนะคะ แล้วก็เล่นลูกเล่นของการ move แบบกราฟบาร์นะคะ มันก็จะเห็นความเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะที่เราจะทำกัน เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าทำกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวหญิงไปที่ไฟล์ Excel ก่อนเนาะ เหมือนเดิมนะคะ เทคนิคนี้ก็ทำคล้ายๆกับที่ตัวเส้นที่หญิงเคยอัดคลิปสอนไปนะคะ ก็คือทำกราฟใน Excel แล้วก็เอากราฟไปแปะใน PowerPoint นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากมันจะเป็นกราฟที่เป็นบาร์นะคะ กราฟบาร์ก็คือ กราฟบาร์ของหญิงนะคะ จะมีอยู่สองส่วนนะที่มาประกอบกันคือกราฟที่อยู่ข้างหลัง กราฟที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ หญิงจะใช้เป็นแค่แกนเปล่าๆของวันที่ไว้ record นะคะ แต่อีกกราฟหนึ่งเราใช้เป็นกราฟแท่งนะคะ กราฟแท่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ record ยอดของแต่ละวันนะ ดังนั้นเราจะทำกราฟอยู่สองส่วนนะ กราฟที่เป็นแกนด้านในกับกราฟที่เป็นแท่งนะคะ เดี๋ยวเราทำแกนแกนข้างในก่อนนะคะ วิธีทำก็คือตรงนี้นะคะ หญิงทำข้อมูลไว้ให้แล้ว ก็คุมข้อมูลวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ มีนาเนาะ ส่วนยอดตรงนี้นะคะ หญิงใช้ยอดของ ยู เอส เนาะ แต่จริงๆมันไม่สำคัญ เพราะว่าเราจะเอาแค่ชื่อแกนนะ ตัวเลขไม่สำคัญ เราก็ไป insert นะคะ ก็เลือกกราฟที่ใช้แกนก็คือกราฟ clustered column นะคะ ตัวนี้เนาะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้กลับมานะคะ เราก็ copy เหมือนเดิมเนาะ ไปที่ PowerPoint นะคะ แต่ก่อนที่จะวางหญิงขอเทสี PowerPoint ให้เป็นสีดำก่อนนะคะ ก็ไปที่ format background เหมือนเดิมเนาะ คลิกขวาเนาะ แล้วก็ไปเทสีให้เป็นสีดำก่อนนะคะ แล้วก็วางกราฟเราลงไปนะคะ เนาะ กราฟของหญิงจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตึง หญิงก็มาวัดขนาดก่อนว่าขนาดต้องพอดีกับ PowerPoint เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนตรงสื่อเป็นสีขาวเนาะ เพราะพื้นหลังมันเป็นสีดำแล้วนะคะ แล้วก็หญิงใช้ไซส์สักประมาณ สิบสอง นะคะ ฟอนต์ที่หญิงใช้นะ หญิงใช้ Arial นะคะ ใครจะใช้ฟอนต์อื่นก็ได้นะ แล้วแต่อยากจะตกแต่งนะคะ ตัวนี้หญิงไม่ใช้ลบทิ้งไป gridline ข้างหลังไม่ใช้นะคะ เราจะใช้แค่วันที่ข้างล่างตรงนี้เนาะ วันที่นะคะ มันเอียงเนาะ หญิงอยากจะปรับ format มันนิดนึง ก็ไปที่ ไอคอนนี้ก็คือคลิกที่มันก่อนนะ แล้วไปที่ไอคอนนี้นะคะ มันจะมีตรง อ่า ตรงนี้มากกว่า อันที่สามนะ มันจะมีคำว่า text direction อยู่ก็คือปรับทิศทางตัวหนังสือนะคะ หญิงขอปรับให้มันตั้งขึ้นนะคะ ก็คือ rotate all text สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะ มันก็จะได้ตัวที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนแท่งข้างในหญิงไม่ใช้นะคะ เราลบไม่ได้นะ เราต้องเทให้มันเป็นสีดำเหมือนกับ background นะคะ เพื่อให้เรามองไม่เห็นนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ หญิงจะเทให้เป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ก็คือลบไป นี่ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ตัวที่เป็นชื่อวันนะคะ ด้านล่างเนาะ หรือใครจะอาจจะแบบหดข้างในเข้ามานิดนึงนะคะ ให้มันมีพื้นที่นิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะกราฟที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ กราฟที่สองนะ ลบไปก่อน กราฟที่สองเราจะทำกราฟบาร์นะคะ แต่ละวัน กราฟบาร์แต่ละวันนะคะ ทุกคนต้องเตรียมข้อมูลนะ record ทีละวันแบบนี้นะคะ ที่หญิงเตรียมไว้ และที่สำคัญคือเราต้องซอสนะคะ จากน้อยไปหามากนะ เพราะว่ากราฟเราจะเรียงเป็น top หนึ่งถึง top สิบนะคะ ดังนั้นเราต้องซอสก่อนถึงจะมาทำเป็นข้อมูลได้ แต่ว่าหญิงเตรียมข้อมูลให้ทุกคนแล้วจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คือซอสให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็มีหน้าที่คุมข้อมูลแล้วก็ทำกราฟเนาะ วิธีทำก็คือคุมตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี่เป็น total world นะคะ ก็คือทั่วโลกนะ ไม่ไม่ไม่ต้องคุมนะ คุมแค่ top top สิบ เท่านั้น เพราะหญิงโชว์แค่ top สิบ ส่วนตัวเลข world นะ มันจะอยู่มุมขวาด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะ ว่า total แต่ละวันเท่าไหร่นะ โอเค พอเราคุมเสร็จเราก็ไป insert นะคะ ชาร์ตที่เราใช้ก็คือตัวที่เป็น clustered bar ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไป เหมือนเดิมค่ะ ก็ copy chart เนาะ ไปที่ PowerPoint นะคะ แล้วก็ปรับไซส์เหมือนกันเนาะ ให้มันพอดีกับ PowerPoint ของเรานะคะ ก็ยืดออกไปค่ะ ตัวหนังสือปรับเป็นสีขาวนะคะ Arial เหมือนกันเนาะ ฟอนต์ไหนฟอนต์นั้นนะคะ โอเค สิบสอง นะคะ เมื่อกี้เราทำไป สิบสอง เนาะ โอเค เอ่อ ตรงนี้นะคะ หญิงยืดให้มันเท่านี้ก่อนนะ หญิงจะค่อยๆแต่งนะ อันดับแรกลบนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นวันที่ที่หนึ่งมีนานะ กราฟวันแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ หญิงขอคลิกขวา format มานิดนึงนะคะ หญิงจะดีดขึ้นไปข้างบนนะคะ แต่ก่อนจะดีดหญิงขอปรับสเกลก่อน สเกลนะคะ หญิงจะใช้ max สุดอยู่ที่ สองแสนนะ นะคะ max สุดอยู่ที่ สองแสนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรง measure นะคะ ก็คือแบ่งความถี่นะ หญิงจะแบ่งเป็นที่ หนึ่งแสนนะคะ ให้มันมีสองเส้นก็พอ สองแสนกับ หนึ่งแสนเนาะ ส่วนใครที่ อยากจะปรับนะคะ format นะก็ไปที่ number เนาะถ้าใครอยากจะใส่ไว้ หนึ่งแสน กับ สองแสน แบบนี้ก็ได้ หรือใครอยากจะทำเป็นหลักพันนะคะ ก็มาใส่ format code ตรงนี้นะคะ ใส่เป็น sharp comma ก็คือหารพันนะ แล้วก็ใส่เปิดฟันหนูขึ้นมาแล้วใส่ K แล้วก็ฟันหนูปิด เพื่อให้เขารู้ไปเลยว่านี่คือหลักพัน เห็นไหม ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เค กับ สองร้อย เค เรียบร้อยนะคะ แล้วหญิงอยากจะปรับอีกนิดนึงนะคะ ตรง label เนาะ ตรง label นะ มันตอนนี้คือชื่อมันติดแกนอยู่ แต่ว่าหญิงอยากจะปรับให้เป็น hide นะคะ ก็คือดีดตัวเลขขึ้นไปข้างบน เห็นไหม ก็คือดีดเป็น hide นะคะ ให้มันอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็เส้นตรงนี้นะคะ ขอปรับนิดนึงนะคะ ไปที่ไอคอนเทสีนะ ขอปรับสีให้มัน drop ลงนิดนึงนะคะ ให้แบบออกโทนเทาๆเนาะ ถ้าขาวไปมันจะเด่นไปนะคะ ก็ปรับให้เป็นโทนเทา แล้วก็เปลี่ยนตรง dash type นะคะ ให้เป็นจุดๆแบบนี้นะคะอ่าฮะให้มันมีจุด แล้วก็ปรับเส้นให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ สัก หนึ่งจุดสองห้า นะ ก็ประมาณนี้พอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะต้องเหลือพื้นที่ด้านบนนิดหน่อยนะคะ ไปที่ format เนาะ หญิงจะปรับไซส์ความสูงของกราฟตัวที่สองนะ ให้เหลือแค่หกก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวหญิงจะเหลือพื้นที่ไว้ใส่หัวข้อไว้ข้างบนค่ะ แล้วก็หด เราก็เลื่อนกราฟลงมานะคะ ก็คือพยายามปรับให้มันพอดีกับเฟรมด้านล่างนะคะ อ่ะ โอเค ถึงตรงนี้นะ ส่วนกราฟข้างหลังนะคะ ถ้าสมมติมันเลยไปนิดนึงนะ เราก็อาจจะต้องหดข้างในมันเข้าไปนิดนึงนะคะ ก่อนนะ โยกอันนี้ขึ้นไปก่อนนะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ ตรงสเกลตรงนี้เราสามารถหดให้มันไปชนกับกราฟข้างในได้ เห็นไหมคะ หดสเกลให้มันชนกับเส้นข้างใน ให้มันวันที่หนึ่งสตาร์ทที่แกนแรกอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับไปที่กราฟที่สอง แล้วก็หดมันลงมานะคะ เวลาวางนะคะ สเกลต้องเป๊ะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกราฟเราขยับนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ให้มันชนกับเส้นข้างล่าง โอเค ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใครอยากจะปรับแท่งให้มันใหญ่ขึ้นก็คลิกขวา format เหมือนเดิมเนาะ ก็ปรับตรงที่ gap y นะคะ ของหญิงใช้ ห้าสิบ นะ จริงๆ ใครอยากได้อันเล็กๆก็ สิบ ก็พอ เออใครอยากได้อันเล็กๆก็เท่าเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าใครอยากให้มันใหญ่นิดนึงก็ปรับเป็น ห้าสิบ เนาะ แค่นี้นะคะ เราจะได้กราฟของเดือนเฟบวันที่หนึ่งนะ แล้วก็ใส่ text box ที่เป็นหัวขึ้นมานะคะ text box ตรงนี้นะ นะคะ ดอขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ว่าชื่อหัวข้อมันเนาะ หญิงขออนุญาต copy และการขี้เกียจพิมพ์นะคะ ก็ copy ไปได้เลยเนาะ นะคะ ตัวหนังสือก็ปรับให้เป็นสีขาวนะ sizing ก็ ปรับให้มันพอดีกับกราฟของเรานิดนึงนะ size sizing สักยี่สิบสี่ก็ได้ค่ะ ส่วนกล่องที่เป็น total กับเดือนนะคะ ก็ไว้มุมขวาล่างนะ มุมขวาล่างนะคะ อ่าอย่าลืมเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น Arial นะ เพราะว่าทุกฟอนต์ต้องเป็นฟอนต์เดียวกัน ใครจะตกแต่งยังไงก็ได้ หัวข้อฟอนต์หนึ่งอะไรฟอนต์หนึ่งก็ได้ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะคะ แต่ยิ่งใช้ฟอนต์เดียวกันนะ ตรงนี้ก็มาปรับให้เป็นชื่อวันนะคะ ก็วันแรกเราสตาร์ทที่ มีนาวันที่หนึ่งนะคะ เปลี่ยนตัวหนังสือนิดนึงให้มันเด่นขึ้นมานะคะ ก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีเหลืองก็ได้ ฟอนต์ใหญ่ๆหน่อย สักสามหกก็ได้นะคะ ก็ปรับไว้ที่มุมเนาะ โอเค แล้วก็ทำอีกกล่องนึงนะคะ ไว้สำหรับทำเป็น total นะทำเป็น total นะคะ ก็เขียนไปว่า total นะคะ total ก็อาจจะต้องปรับไซส์ให้มัน เล็กลงมาเนาะ เป็นสีขาวแล้วกัน ไม่ต้องหนานะคะ ก็ชิดมุมนี้นะคะ total แล้วก็ ใส่ตัวเลขนะคะว่า total วันที่หนึ่งคือจำนวนเท่าไหร่นะคะ total วันที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ copy ไปได้เลยนะคะ copy แล้วก็ไปใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสีนะคะ ให้มันเป็นสีแดงก็ได้นะคะเพื่อให้มันเห็นชัดเจนขึ้น โอเค เนี่ยนะคะเราก็จะได้ ก็ปรับให้มันพอดี โอเคมุกมันลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็คอน กรุ๊ปให้มันเป็นอันเดียวกันก็ได้ค่ะ จิ้มสองอัน เวลาจิ้มก็กดคุมแบบนี้ แล้วก็ Control G ก็ได้ค่ะ กรุ๊ปให้เป็นอันเดียวกันเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เห็นไหม เราจะได้กราฟวันที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะกับกราฟวันอื่นๆด้วยนะ ก็จริงๆวิธี Copy ก็ Duplicate สไลด์ลงมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ลบ กราฟอันนี้ไปนะ แล้วค่อยเอากราฟวันที่สองมาแปะแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ หรือใครจะทำแบบนี้นะคะให้เสร็จก่อนเนาะเพราะได้เพื่อเป็น pattern background ข้างหลังนะคะ ก็อาจจะ duplicate ไปเลยนะคะ โอ้ย Ctrl Z duplicate สไลด์ไปเลยนะคะ สัก เอ่อหนึ่งถึงสามเอ็ดก็สามสิบเอ็ดสไลด์นะคะ ก็ dup ไปเลยสามสิบเอ็ดสไลด์นะ อย่างที่หญิงเคยสอนนะคะว่าการวาง layout ข้างหลังหรือว่าวางกราฟนะคะ มันต้องเท่าเดิมเป๊ะๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกราฟเราจะขยับนะคะ กราฟเราจะขยับเนาะ ก็ทำไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด สไลด์นะคะ ตึ้งเสร็จ อ่ะ กราฟแรกเสร็จแล้วใช่ไหม Copy กราฟนี้ค่ะ กลับไปที่ Excel ของเรานะคะ กลับไปที่ Excel ของเรา เดี๋ยวเราจะ Copy Pattern นี้นะคะ เดี๋ยวหญิงขอเทสีออกข้างหลังก่อน มันติดสีขาวมา ก็ no fill ไป no outline ไป อ่ะ โอเค เราได้กราฟที่เป็นตั้งต้นแล้วใช่ไหม เราก็ใช้กราฟนี้แหละค่ะ ทำวันที่สอง วันที่สามไปเรื่อยๆ ก็วิธีทำเนาะ ก็คลิกเข้าไปที่แท่งนะคะ มันจะขึ้นว่าเราคุมอะไรอยู่ แล้วก็ไป move นะคะ เป็นวันที่สองนะ move แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กราฟวันที่สองเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ copy นะคะ แล้วก็กลับไปที่ กลับไปที่อันแรก เออ ไม่ใช่กลับไปที่ PowerPoint แล้วก็วาง อ้าว หญิงลืมใส่ data label นะคะ ใส่ data label ด้วยนะ data label คือตัวนี้นะคะ ตัวที่บอกว่ากราฟมันวันที่มันกี่คนแล้วนะคะ ก็ใส่แบบนี้ไปนะคะ เห็นไหม ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ครบนะคะ สามสิบเอ็ด วันนะ ก็คือทำไปเรื่อยๆ ก็ copy แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็ทำให้เสร็จนะ ไม่ยากนะคะ ก็ค่อยๆขยับไปเนาะ แล้วก็กลับไปวางค่ะ ทำให้ครบ สามสิบเอ็ด วันนะ อันนี้หญิงทำให้ดู สาม อันก่อนนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าก่อนที่จะ Copy อย่าลืมแก้ตรงเลขข้างหลังด้วยนะ สมมติถ้าใครวางไปแล้วก็สามารถ มันมีเทคนิคหนึ่งนะ สมมติเราวางแล้วเรา ถ้าเราวางไปว่าเราทับข้างหลังไปแล้วใช่ไหม ถ้าอยากจะ edit ข้างหลังก็คลิกขวาที่กราฟก่อนนะคะ แล้วก็ send มัน to back ก็คือให้มันไปอยู่ด้านหลัง เห็นไหม เราก็จะ edit ตรงนี้ได้นะ นะคะ ก็แต่ว่าถ้า send to back มันจะ back ไปข้างหลังสุดเลยนะ มันก็จะแบบทับกันอีก ดังนั้นหญิงแนะนำว่านะคะ ก่อนที่เราจะวางนะคะ ให้แก้เลขให้เรียบร้อยก่อน ว่าเป็นวันที่สองยอดเท่าไหร่ วันที่สามยอดเท่าไหร่ อันนี้จะช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นนะ ก็คือแบบแก้ edit ข้างหลังให้เรียบร้อยก่อน แต่ว่าวันที่สองคือวันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ไม่เสียเวลานะคะในการทำนะคะ ก็แก้ให้เรียบร้อยเนาะ แก้แบบนี้ก่อนแล้วค่อยเอากราฟมาแปะนะคะ พอเราแปะกราฟครบ สามสิบเอ็ด วันนะคะ เราก็ไปหาธงชาตินะ ธงชาติหญิงก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ ก็ไปเอารูปนะคะ ธงชาตินะ มาแปะนะคะ มาแปะด้านหลังนะคะ ของแต่ละประเทศเราต้องเรียงให้ถูกนะคะ เรียงตามชื่อเขาเนาะ ก็คือพยายามแปะให้สเกลมันเท่าๆกันนะ แบบว่าเวลา move มันจะได้แบบ จะได้แบบไม่ขยับมากนะคะ อันนี้ หญิงแนะนำว่าให้ช่วงแรกๆนะคะที่ยอดยังไม่ขึ้นก็แปะเฉพาะจีนก็ได้ แล้วก็ ยอดใครที่ถึง หนึ่งพัน ค่อยแปะเพิ่มอย่างนี้นะคะ หญิงจะเล่นสเกลแบบว่าครบ หนึ่งพัน ค่อยแปะธงเข้าไปเนาะ เห็นไหมมันก็จะค่อยๆไล่ขึ้นมานะคะว่า ใครที่มีเลขเกิน หนึ่งพัน ก็แปะแปะแปะไปนะคะ พอแปะธง เรียบร้อยแล้ว ที่จุดข้างล่างเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นไอคอนนะ ไว้ ไว้วัดสเกลว่าวันนี้คุณวิ่งไปที่วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ จุดแดงๆตรงนี้นะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากมีก็ไปที่ insert ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นไอคอนเนาะ หญิงใช้ตัวที่เป็นอันนี้จอขึ้นมานะ แล้วก็ปรับ sizing เนาะ ใช้สักประมาณ ศูนย์จุดสอง นะ ถ้าจำไม่ผิด ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง นะคะ เห็นไหมมันก็จะได้อันนี้ขึ้นมา แล้วก็เราก็แค่ไล่นะคะ ไล่ว่า ถ้าอยู่วันที่ ยี่สิบแปด ก็เอาไอคอนเนี่ยไปจิ้มวันที่ ยี่สิบแปด อย่างนี้นะคะ แค่นั้นเองก็ไล่ทีละสไลด์ ถ้าใครขี้เกียจทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ ตรงตรงจุดแดงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายเราโฟกัสตัวเลขตรงนี้อยู่ดีนะคะ ก็เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยเนาะ เทคนิคมันไม่ได้ยากแต่อาจจะต้องละเอียดนิดนึงนะคะ พยายามแปะให้สวยงามเนาะ ธงชาติอะไรเงี้ยก็พยายามใช้ไซส์ให้มัน เท่ากันนะคะ พอเราเตรียมสไลด์เสร็จเนาะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ไปใส่ transition นะคะ transition ของหญิงก็คือ transition ที่หญิงใช้ก็คือจะเป็นตัวที่เป็น ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ไอคอนที่สองตัวนี้นะคะ แล้วก็หญิงใช้ Effect เป็น Character นะคะ แล้วก็ตรง duration หญิงใช้ไว้ ห้าสิบ นะคะ ใครจะปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงก็แล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการนะคะ อันนี้หญิงใช้ ห้าสิบ นะ แล้วก็หญิงใส่เสียงด้วยเป็นเสียงคลิกนะคะ แต่หญิงมีลูกเล่นนิดนึงนะ พอขึ้นสไลด์ที่มันมีการ move ธงเข้ามาเข้าไปนะ หญิงจะเปลี่ยนเป็น push เห็นไหมหญิงจะเปลี่ยนเสียงเป็น push นะคะ ตัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงหญิงก็ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่ว่าพอมีการแบบขยับกราฟขยับธงนะคะ หญิงจะใส่เสียงเป็น push เห็นไหมหญิงจะสลับกับคลิกนะคะ คลิกแล้วก็ push เนาะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะ พอเราใส่ transition เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด after ด้วยนะ after คือไม่ต้องคลิกเองเนาะ ปล่อยให้ให้สไลด์มันมันเล่นไปเอง แต่ถ้าอยากแบบให้เปลี่ยนตามที่เราคลิกก็ on mouse click ก็ได้นะคะ เวลาแบบ แต่ว่าอันนี้หญิงจะทำเป็น motion นะ คือกราฟเคลื่อนไหว ดังนั้นหญิงจะ after ไปเลยนะคะ after ไม่ต้องใส่วินาทีนะ คือ after แล้วก็เล่นต่อเนื่องไปเลยนะคะไหนลองเล่นดูสิ กด play นะคะ พอเราใส่ motion เสร็จ เห็นไหมมันก็จะเป็น motion transition ที่เราเลือกนะคะเนาะใครอยากได้เร็วกว่านี้ก็ปรับตรง duration ให้มันเร็วขึ้นนะ เมื่อกี้หญิงใส่ไป สี่สิบ นะคะ ใครอยากให้เร็วขึ้นก็อาจจะเป็น สามสิบ หรือ สิบห้า ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ต้องการนะ เห็นไหมอันไหนที่มีการ move ลำดับหญิงจะใส่เสียง push เข้าไปนะ แต่ถ้าลำดับมันไม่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 ขยับมันจะเป็นแค่ติ๊กติ๊กเนาะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ เนาะ ก็เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ อาจจะเสียเวลาตรงทำกราฟนะ ก็เอาไปฝึกกันแล้วกันนะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ที่เป็นรอบนี้หญิงจะแปะแค่ไฟล์ Excel นะคะ เดี๋ยวลองให้ทุกคนสร้าง PowerPoint ขึ้นมาเองเนาะ จะจะแปะแค่ Excel แล้วก็คือแปะแค่แบบ Excel เปล่าๆแบบนี้ไปเลยนะเดี๋ยวให้ทุกคนไปลองทำกราฟดู เพราะว่าคราวที่แล้วหญิงแปะกราฟแปะ PowerPoint ให้ไปเล่นแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนลองสร้างเองดูบ้างว่าจะสร้างได้ไหมเนาะ ใครเอาไปลองทำแล้ว ติดตรงไหนก็ถามหญิงเข้ามา แล้วก็ใครทำเสร็จแล้วก็แบ่งปันหรือว่าคอมเมนต์มาให้ดูให้ชื่นใจหน่อยว่า เอ้ยเอาไปเรียนแล้วไปทำตามแล้วทำได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ทั้ง YouTube ก็ Facebook ของหญิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ของเราก็มีนอกจาก Infographic แล้วเรายังมี dashboard ที่แบบทำแชร์ขึ้นเข้าไปในช่อง YouTube แล้วนะคะ ใครอยากจะเรียนเกี่ยวกับ dashboard ด้วยก็ไปติดตามใน Facebook ได้นะคะ มีหลายคลิปเลย แล้วก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วย เผื่อเวลาคลิปอัปเดตแล้วนะคะ จะได้ติดตามทันท่วงทีเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook ใครที่แบบถนัดเล่น Facebook ก็ follow ใน Facebook ก็ได้นะคะ เพราะหญิงก็อัปเดตพร้อมกันทั้งสองช่องทางเนาะ แล้วใครอยากเรียนก็ inbox มาจองคิวกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ